สวัสดีครับบางคนถามว่าฝันยังฝันแล้วครับ ก็ จะมาบอกนะครับ เมื่อคืนนี้ฝันดีนะก็ฝันเห็นเลขด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนงมงายนะครับ อยากให้สนับสนุนกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ
ส่วนตำไทยที่พูดตำไทยนะก่อนจะปล่อยแนวทางนะทันอยู่ครับ พูดเดียวตำไทยนะรอบนี้นะขนมไทยนะ1 เมษายนนะให้คนใส่สงกรานต์ให้คนใส่ก็คือ รอบที่แล้วนะก็ได้สายด่วนนะครับตำไทยรอบนี้นะทำได้0แล้วก็8นะครับฟันไปที่0ครับ อ่ะปล่อยเลย ไม่ต้องพูดเยอะแล้วก็วันนี้ไปคิดสูตรตำไทยมานะครับหลายสูตรอยู่เหมือนกัน ตำไทยรอบหน้านะครับ <coughs> อ่ะ ตำไทยรอบหน้าแซ่บๆนัวๆแล้วก็ใครที่บอกว่า อยากได้เลข4ตัวนี้ผมจัดมาให้แล้ววันนี้ผมก็ทำคลิปเรียวไปนะครับอันนี้คือสถิติที่มันมีอยู่จริงแล้วก็ที่มันเดินอยู่จริงนะครับ <coughs> อ่ะ นี่ ขนมไทยเห็นไหมครับ รอบ16มีนา1582รอบนี้นะครับมาทั้ง5มาทั้ง6เอ้ยมาทั้ง5แล้วก็มาทั้ง2เข้า2ตัว อ่ะรอบนี้แคปไว้ครับ1 เมษายน 0358พิจารณาเองว่าจะมาตัวไหน พิจารณาเอานะ นี่ให้ดูผลนะ37750รอบนี้เข้า5ครับ เดินดีนะครับใครชอบ4ตัวนะ1 กุมภาครับ70051เข้า7ครับไปหลักร้อย2 มกราครับตำไทยเอ้ย20951เข้า9เข้า0 9 1เข้าทุกตำแหน่งเข้า3ตำแหน่งครับผ่าน ขนมไทย17 มกรา3 7 7 9 2 3 2 3รอบนี้ปังมาก เข้าทั้ง3เข้าทั้ง7ครับ พังงาครับเข้า4บน4ล่าง รอบนี้ครับ เลื่อนไวๆเลยนะเดี๋ยวคนหนี0358ครับ พิจารณาเอาเอง พิจารณาเอาเองครับ ใครรอไม่ได้ออกไปก่อนนะถึงเวลาเดี๋ยวผมก็ปล่อยให้ส่วนตำไทยรอบนี้นะผมทำได้0กับ8ผมฟันไปที่8ครับเอ้ยผมฟันไปที่0ดูครับผมไม่พูดละขี้ข้าน รอบนี้นะสั่งอัดมักแหง83กับ05ฟันไปที่0นะเม็ดเดียวใครชอบจัดลอตเตอรี่905ครับ8กับ0 8 5 8 6 0 3 7 0ครับระวังเลข53รอบนี้ผมมัก83กับ05ครับ905 805 038เม็ดเดียว905นี่คือตำไทย ปล่อยให้แล้วครับแต่
ครับบางคนถามว่าฝันยังฝันแล้วครับ ก็ จะมาบอกนะครับ เมื่อคืนนี้ฝันดีนะก็ฝันเห็นเลขด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนงมงายนะครับ อยากให้สนับสนุนกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ ก็เมื่อคืนฝันว่า เห็น03นะครับ เห็น03พิจารณาเองนะ0330ถ้าฝันฝันแม่นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้มาฝันเป็นตุเป็นตะนะครับ ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ อยากจะไปทำอะไรไปตำไปอะไรพิจารณาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อยากให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ซึ่ง1คู่2คู่03 30 903นี่คือสวยสุดครับสวยมากๆ
ส่วนตำไทยให้ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะให้อีกรอบนึงแล้วกัน ตำไทยตำลาว <coughs> ลอตเตอรี่ครับ รอให้คนไปน้อยก่อน มักตัวเดียวรอบนี้นะ มักตัวเดียวซื้อหลายใบเลยรอบนี้ ซื้อตัวเดียวครับโดดๆเลยรอบนี้ถามว่าอยากรู้ไหมเอกซื้อเลขอย่างรอบที่แล้วแบ่งปันกันเนาะแล้วก็ได้32กันบางคนก็น่าจะได้โชคกับผม อุ้ยรุ่นลน ใบนี้สิขอ อ่ะลอตเตอรี่รอบนี้ครับ38แล้วก็83มัก ไปสิไปจัดก็ไปจัด ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกัน
ก็เมื่อคืนฝันว่า เห็น03นะครับ เห็น03พิจารณาเองนะ0330ถ้าฝันฝันแม่นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้มาฝันเป็นตุเป็นตะนะครับ ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ อยากจะไปทำอะไรไปตำไปอะไรพิจารณาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อยากให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ซึ่ง1คู่2คู่03 30 903นี่คือสวยสุดครับสวยมากๆ